ใจให้ด้วยนะ ใครกดไลค์วันนี้ขอให้ถูกหวยครับ ใครกดไลค์วันนี้ขอให้ถูกหวยทุกคน ใครกดแชร์ ขอให้ถูก2ตัว ใครกดไลค์กดแชร์และกดติดตามขอให้ถูก3ตัวตรงๆครับ <laughs> ครับเห็นไหมเปายกมือไหว้ด้วยเป็นไง สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ยังไม่ได้ซื้อ วันนี้วันหวยออกแล้วยังไม่ได้ซื้อยังไม่มีตัวซื้อเลย ทำอะไรนะลูกไม่เอาไม่เอาไปไหน อุ้ยเปายกมือไหว้ <laughs> เปายกมือไหว้ พระนั่นน่ะยกมือไหว้เลยขอเจ้าที่เจ้าทางหน่อย ขอเจ้าที่เจ้าทาง เออ พี่ๆอยากเห็นไหมว่าเปาไหว้อะไร นี่ เขาคุยกันทุกวันนะ <laughs> เปากับพระพุทธรูปเนี่ยคุยกันทุกวัน ไหนยกมือไหว้ทุกครับกันทุกครับแล้ว ทุกครับทำไง ทุกครับทุกครับก่อนสวัสดีครับก่อนโอ้ยสวัสดีครับโอ้ย คุยกันทุกวันนะ เออบอกปู่ด้วยบอกปู่ด้วยว่าขอให้ถูกหวยนะ เอามานั่งมานั่งเร็วปู่รู้แล้วมาเร็ว เออมานั่งเร็วมานั่งเร็วครับมานั่งเร็ว เออนั่งนั่งนั่ง แมวเหมียวตัวไหน ปู่จะคุยกับเจ้าที่เจ้าทางทุกวันนะ คุยกับครับคุยโอ้ยเต้น อ่ะดึงหนึ่งดึงหนึ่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 ง หนึ่ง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  มัมเมมหนึ่ง นี่ไลฟ์สดเสร็จรอบนี้แม่ก็จะพาเปาไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็กินข้าวอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะเอานอน เพราะว่านอนเปาจะนอนรอบเดียวแต่จะนอนประมาณ3ชั่วโมงบางทีก็4ชั่วโมง <laughs> นอนประมาณ บ่ายโมงหรือไม่ก็บ่ายสอง แต่ตื่นที่5 โมงเย็นเลยนะพี่ๆนะ ไม่ได้ธรรมดานะนี่ แต่ช่วงเวลาเปานอนก็
บ้าบ้า
ครับว่าไงครับ
บ้าบ้า
ไหนหันมาไหว้ตรงนี้มาไหว้ตรงนี้เร็วพี่ๆไม่เห็นไหว้ตรงนู้นไหว้ตรงโต๊ะน่ะ
เอา
ครับ Hi hi อะอัสอัสลับเหรออัสลับ Hi hi ครับ Hi hi everyone everyone please like please share นะ please subscribe เปามานั่งทางนี้แล้วลูกเปาเปามานั่งเร็วลูก เอาพี่เอกชัด ทุกคนดู เฮ้ยล้มนะอย่าอย่าอย่าทำกล้องอย่าทำกล้อง ครับแม่รักครับแม่รักเปาๆนะ คอยดูอ่างเปาจะล้มนะ โอ้โอ้โอ้ มันจะสำลักลูกเวลากินเขาไม่เล่นนะ เปา เอาหนังเห็นไหมล่ะ นักรบย่อมมีบาดแผลปล่อยเลย นั่งกินดิ <laughs> ทำไมไม่นิ่งเลยอ่ะป้าป้า ไอ้ดัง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 จะปตีจะประตูจะปะตาปะตาปะตอยดัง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  เป่าดังดังไหม ดัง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 